วันนี้อยู่ที่มูลที่แนบมหานีรนนท์ วันที่ 30 มกราคม 2566 ขณะนี้เวลา 10 นาฬิกา 57 นาที วันนี้อากาศหนาว มีลมเย็นพัดมา เสียงระฆังดังขึ้นแล้ว ได้บอกว่าขณะนี้ได้เวลาฉันเพลแล้ว นี่บรรยากาศใต้ตึกที่พักของพระภิกษุสามเณร ส่วนมุมนี้ที่พักของญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรม นี่คือสระน้ำอยู่ข้างที่พัก อากาศเย็น มีลมพัดเย็นย้อยๆ วันนี้ นี่คือรอบๆ ตึกอาคารที่พัก นี่พระภิกษุสามเณรกำลังก้าวเดินไปสู่ศาลาอเนกประสงค์ เพื่อเตรียมตัวที่จะฉันเพลกัน เดินไปสู่ที่ฉัน สู่โรงฉัน หรือศาลาอเนกประสงค์ ภาพจะไม่นิ่งเท่าไหร่ นี่คือสถานที่รอบๆ อาคารที่พักอาศัยบริเวณในมูลนิธิแนบ <laughs> นี่ศาลาฉัน โอ้ เสร็จเรียบร้อยบ่ เรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อไม่ลงบ่ โอ้